เหตุการณ์สุดท้ายในพุทธประวัติคือ เมื่อพระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพานณป่ารังของมัลลกษัตริย์แห่งนครกุสินารา มีความพรรณนาว่าทรงพระบรรทมเป็นสีหไสยาสน์ระหว่างไม้รังคู่ที่มียอดโน้มเข้าหากัน ทรงมีพุทธฎีกากับพระอานนท์ว่าจากปรินิพพานในราตรีนี้ หลังจากโปรดสุภัททปริพาชกบรรลุพระอรหันต์องค์สุดท้ายแล้ว ทั้งตรัสว่าเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานแล้ว พระปริยัติธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จะเป็นครูสั่งสอนแทน จากนั้นจึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธรูปปางนี้จึงเป็นพระพุทธรูปทรงบรรทมตะแคงขวา หลับพระเนตร พระเศียรหนุนพระเขนย พระบาททั้งสองเหยียดปลายเสมอกัน กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย